สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการปลูกบัวนะคะ หลังจากที่เราได้เลือกซื้อบัวจากร้านต้นไม้มาแล้ว ทีนี้เราก็จะมาปลูกใส่อ่างที่บ้านของเรากันค่ะ
ซึ่งอ่างที่ใช้จะเป็นพลาสติกหรือว่าอ่างปูนก็ได้ค่ะ ขนาดของอ่างมีความกว้างตั้งแต่ 50 เซนขึ้นไปก็ใช้ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นลงไปก่อน 1 อ่างต่อ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ
ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นสูตรเสมอหรือว่า 24-88 ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปนะคะ ดินที่เราใช้ปลูกบัวจะเป็นดินเหนียวดินร่วนหรือว่าดินโคลนดินเลนก็ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นดินเหนียวแบบแห้งนะคะ
เกลี่ยดินให้เสมอกันทั้งหมดแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำนิดหน่อยพอชุ่มได้ประมาณสัก 10-15 นาทีดินก็นิ่มแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเอาบัวออกจากกระถางเดิมนะคะ พอได้ต้นบัวมาแบบนี้แล้ว เราก็มาทำหลุมตรงกลางที่เราเตรียมดินไว้เมื่อสักครู่นะคะทำเป็นหลุมขนาดเท่ากับดินที่อยู่ต้นบัวเก่าค่ะ แล้วก็กดลงไปเลย กดแล้วก็เอาดินกบนิดนึงแค่นี้นะคะทำเบาๆ กบแค่ตรงบริเวณดินเก่าของเขานะคะ ตรงยอดก็ไม่ต้องกลบ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็เติมน้ำ เวลาเราเติมน้ำถ้าไม่อยากให้น้ำขุ่นเราก็หาวัสดุมารองนะคะ จะเป็นใบบัวก็ได้หรือว่าถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ เติมลงไปค่อยๆเติม เติมแค่นี้ค่ะ ระดับให้ใบมันปริ่มน้ำนะคะ หลังจากนั้น1วันถัดมาเขาก็จะชูช่อชูดอกแบบนี้สดชื่นเลยนะคะ แล้วสักประมาณ9โมงเช้าเขาก็จะบานสวยงามหอมชื่นใจให้เราได้ชื่นชมเลยค่ะ